ผนการซ้อมยังไงบ้างวิธีการซ้อมของเรา
ก็ ก็มันมันมันมีแรงผลักดันอยู่ในตัวเองครับก็
เพราะอะไรแรงผลักดันที่อยากรู้เหมือนกัน
ก็เหมือนแบบ เราเคยลำบากมาโดนทิ้งมา
อ๋อ
คือเขาเราพยายามอยากกลับมาชกมวย แต่ไม่มีคนสนับสนุน พอเสี่ยโบ๊ทเข้ามาสนับสนุนผมก็มีแรงที่จะสู้ต่อพัฒนา
เออเออเออ นี่คือถือว่าจุดพลิกผันเลย
จุดพลิกครับ
ใช่ไหม
ใช่
เสี่ยโบ๊ทพลิกผันให้เรากลับมาตรงนี้ใช่ไหมฮะโอ้กี่ไฟต์แล้วเนี่ยที่ชนะติดต่อกัน
ใช่ครับ ก็หก
ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย ยังไม่แพ้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ไฟต์แล้ว
หกครับ
หกไฟต์
ครับ
แล้วแล้วอ่าพูดถึงการซ้อมเมื่อกี้จากที่อวบๆอ่ะไขมันเยอะๆอ่ะตอนเนี้ยไม่มีเลยนะแล้วโหมีแต่กล้าม ซ้อมยังไงอ่ะที่ที่เพชรยินดี
ก็อย่างที่บอกครับเราคือปรับปรับเปลี่ยนการกินของตัวเองครับ
เสี่ยโบ๊ทบอกว่าแต่ก่อนไม่เคยซ้อมเลยจริงปะ
ก็ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างครับ
เหรอเออ
ก็เหมือนแบบไม่มีค่ายแบบ ซ้อมเองมีรายการก็ไปชกเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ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  อ๋อแล้วพอมาอยู่เพชรยินดีก็วิทยาวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหมเต็มที่มาก
ใช่ครับ ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ชนะแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างฮะ
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ แล้วก็ครอบครัวเพชรยินดีเสี่ยเนาทุกๆคนนะครับที่แบบเป็นคอยอยู่ข้างหลังที่เป็นแรงผลักดันให้ให้กลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่งครับ
อัดฉีดเยอะไหม
ก็สองแสนครับ
สองแสนต่อยแบบนี้ใครจะต่อยด้วยเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
มีเล็งๆไหมไม่อยากเจอใครบ้าง
ก็
กองไกลกองไกล
กองไกลครับกุหลาบดำครับ
อยากดวลก้องไกลเหมือนกันกุหลาบดำ
ครับ
เวทไหนดีฮะ
ร้อยสามแปดสามเก้าสี่สิบครับ
เขาบอกเราทำร้อยสามห้าได้เหรอจริงเหรอ
ก็
ทำได้แต่เหนื่อยมั้ย
เหนื่อยครับเหนื่อย
อ๋อแต่ถ้าเวทจริง ๆ เนี่ยสามเก้าสี่สิบ
ก็ ครับสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ประมาณนี้ อ๋อแล้วก็วันแชมเปี้ยนชิพอยากไปลองไหม
ก็ชกชกแล้วครับ
ชกแล้วนี่
อ๋อ
ชกแล้วนี่
ไฟต์ต่อไปอ่ะ ถ้าชกต้องเวทไหนอ่ะวันแชมเปี้ยนชิพมีรุ่นนี้มีใครบ้าง
ก็ ผมชกหกสิบห้าครับหกสิบห้าครับมี
เอ่อแชมป์มันคือน้องโอใช่ไหมแชมป์มวยไทยกติกามวยไทยมันคือน้องโอ
ใช่ครับ
ต่อย
ใช่ครับ แต่ผม
ส่วนเจ้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งมันคือนักมวยรัสเซีย
ไม่ได้
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม อ่าเราคือเราตั้งเป้ากับนักมวยแชมป์รัสเซียอยู่
อาราสนอฟอาราสนอฟ
น้องโอคงไม่ได้เนาะ ไม่ได้ เออคงไปคิกบ็อกซิ่งดีกว่า
ไม่ได้รอชิงคิกบ็อกซิ่งใช่
อ่ะขอบคุณมากครับน้องชายยินดีด้วยครับ ครับผม